Hi yo <coughs> โอเค สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับไอเกม ตุ๊กตาโอละเวงนี้นะ ครั้งที่แล้วก็ เจอเสียบเข้าไป <laughs> รอบนี้ไม่มีพลาด ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่ เข้ามารับชมและให้คำแนะนำในการเล่น ขอบคุณจริงๆครับ คืนที่3รูเซียซูเปอร์โบอิงโบอิง มันจะสักแค่ไหนเชียววะไอ้ตุ๊กตาพวกเนี้ย มา ช็อตซะนี่ ผมปรับเอา noise ออกแล้วมัน ภาพดูแบบนิ่งขึ้นเยอะเลย พอมี noise แล้วมันซ่าๆไงก็ไม่รู้นะ อาจจะคิดไปเองก็ได้ ยืนนิ่งๆไปเลยนะเจเนี่ย ขยันผัดจริงๆต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาเลยเจ๊ เอ๊ะทำไมฉากมันดูแปลกๆเลย พอไม่มีน้อยแล้ว เหมือนมันจะ ทั้งคู่เลย นี่ขนาดโดนช็อตนะเนี่ย มาไวจริงเลยเราอะ กลับไป อย่านะ อย่านะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องติ๊กไฟยังรู้ <laughs> ช็อตซะ เธอเป็นคนที่หัวเราะอร่อยจริงเลยเปโกะเอ้ย <coughs> ไหนรอบที่แล้วเนี่ยโดนไอ้ห้องนี้เนี่ยเปิดม่านมา ยืนอีกคนนึง แทงโอ้โห ทำงานกันเป็นทีมพวกนี้มันทีมเวิร์กพวกนี้มันทีมเวิร์ก โอเคในห้องครัวยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะสเปตบะ กูโดนรอบสอง เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว นี่ไง เทคนิคพิเศษ เอากูช็อตปุ๊บหายเลย เปิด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  ฟูบุกิ เราไม่ได้ เจ๊ หยุดเดี๋ยวนี้ ดิจะส่งไปรายการมาสเตอร์เชฟ พลังจะหมด อย่าเพิ่งนะ ไปต่อหน้าต่อตาเลย ปิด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 มันกินพลังงาน เจ๊ ผมไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณไม่ต้องมา เข้าใจไหม จะช็อตดีไหมเนี่ย ไม่แล้วกัน เอ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้ว เฮ้ยรู้สึก น้องยักษ์เนี่ย ไม่ค่อยมานะ เอ้ย ทำอะไรผมไม่ได้หรอก <laughs> พูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อน เนี่ยห้องนี้มันจะเปิดม่านอีกไหมเนี่ยคนที่ยืนอยู่เนี่ยใช่มาลีหรือเปล่า เริ่มแล้วเริ่มคืบคลานเข้ามาแบบรัวๆเฮ้ยลืมเลยโอ้โห ห้องนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม คงยังไม่ขยับเร็วๆนี้ ยังอยู่นะ โอ้ย3เลยเหรอ ไม่ดีแล้วแบบนี้ไม่ดีแล้ว ซ้ายหรือขวาก่อน ไม่ต้องมาทั้งคู่เลยได้ไหม อย่านะอย่านะ อันตรายนะ เนี่ยอันนี้อันตรายนะเนี่ยอันนี้ หยุดหยุด ใจเย็นใจเย็น ลนแล้ว ตอนนี้รวนแล้ว My God เธอมาทำอะไรที่นี่ ช่วยกลับไปทีเธอ ขอชาร์จหน่อยขอชาร์จหน่อยใจเย็นใจเย็น อย่าลกครับอย่าลก โอ้ยอยากจะมีไฟฟ้าช็อตจริงมันไปแล้ว อายาเมะ โอ้ย ไอห้องครัวนี่มันวุ่นวายที่สุดแล้ว ฮะ มารีจริงด้วยเดี๋ยวผมมาทำอะไรวะ ทำไงนะลืม เอาอีกแล้วเอ้ยทัน ตอนนี้เปลี่ยนกล้องทันเว้ย เดี๋ยวโดนเสียบอีกต้องรีบเปลี่ยนกล้องหนี แล้วต้องทำไงช็อตไฟฟ้าได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรหายไป ปิดประตู เฮ้ย <laughs> มีคนอะโห้ย เอ้ยมาอีกแล้ว ขอชาร์จก่อนได้ปะ กูลืมอีกแล้วเนี่ยกูลืมได้ไงวะเนี่ย เปิดกล้องทิ้งไว้ อย่ามานะ โอ้ยเดี๋ยวทุกคนเลยปะเนี่ยขอชาร์จพลังก่อนแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว ใจเย็น ขอแป๊บเดียวนะ หายปิดประตู ชัวร์เลย <laughs> จะเอาทำอะไรข้ามได้หรอ เฮ้ยมันแง้มมาอีกแล้วเนี่ยมันจะมายืนเสียบอีกปะเนี่ย ไอ้สองคนนี้หยุดไปเลยนะ คนนี้มาแน่นอน ไอ้นี่ก็ เฮ้ยจริงๆเลย <laughs> เสียงน่ารักจัด อันนี้เปิดได้แล้วใช่ปะ เอาอีกแล้ว อุ้ยกดทันไว้ อายามิมาบ่อยจัด อีกแล้ว ใจเย็น แบตน้อยแล้ว ช็อตซะช็อตซะนี่แน่ เฮ้ย เกือบ ดีนะมีไหวพริบ มีประสบการณ์ ลืมนะ ขอชาร์จหน่อยนะอย่าเพิ่งมานะขอแป๊บเดียวนะ ยังอยู่ทุกคนโอ้โหเพิ่งชาร์จเมื่อกี้ หันไปผัดอีกแล้ว <laughs> ขยันจริงๆ เจ๊ฮาจามะ โอเคตรงกลางรอดพ้น เหลือยายสองคนอ่ะ นึกว่าจะโดนซะแล้ว เฮ้ย พักมันก็ได้โอ้ย โอ้ อายามิกลับไปก่อนดิอยากช็อต แง้มมาอีกแล้ว <laughs> มันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย หาย โอเคอยู่ ยังไม่ผัดนะดีมาก เอ้ย ไหวพริบไหวพริบไหวพริบ
No, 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 no.
อะไรอะไรอะไรโนอะไรโนโน มันเสียงฟุบุกิทำไมอายาเมะมันโผล่วะ <laughs> เอ้ย มันหัวเราะ ขอชาร์จพลัง เอ้ยชาร์จอยู่เจ ขยันพัดยิงเว้ย หายคู่เลย เฮ้ย อ๋อ โอเคโอเค เฮ้ย มันเปิดอ้าอีกแล้วมันจะเสียบอีกปะเนี่ย มันจะวิ่งพุ่งมาในห้องไม่เอานะ มันจะเกินไปแล้ว สมาธิดีๆเราต้องตั้งสติ มาไวจริงๆเฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้ย ปิดประตูทัน <laughs> เกือบแย่แล้ว โอ้ย เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไรทำไมกล้องดับ ยังอยู่ยังอยู่ไอ ใครหายไปวะ เดี๋ยวก่อน มีคนหายไหมไม่มีหลอนไปเองคิดไปเอง เช้าเหอะ ขอละ เฮ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าโดนแล้ว
Wake up! Oi!
ในที่สุด
Oi! Wake up!
คืนที่3
Yeah, you, I'm talking to you. That's right. Up and at 'em. Come on. Come on. Come on. Feet.
คืนที่4ว่ะ
ไงคุณยามกะดึกยินดีต้อนรับสู่คืนที่ 4
สวัสดีครับสวัสดี
เมื่อเช้าช่างเทคนิคของเราเพิ่งซ่อมหุ่น animatronic ที่ Arcade Room พวกเธอเป็นหุ่นเกมเมอร์น่ะ
ครับผม
คนที่เป็นหมาชื่อโคโรเนะ ส่วนแมวผมสั้นชื่อโอคายุ
อืม
พวกเธอมีความทนทานต่อกระแสไฟฟ้ามากกว่าหุ่นรุ่นปกติ
อ้าว
ถ้านายอยากป้องกันพวกเธอด้วยระบบไฟฟ้า นายต้องช็อตไฟฟ้าใส่พวกเธอถึง 3 ครั้งเพื่อให้พวกเธอกลับไปนั่งที่เดิม ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
แล้วคุณซ่อมมาทำไม ซ่อมให้มาฆ่าผมเหรอ บ้าแล้ว ซ่อมหุ่นมาเพื่อให้มาไล่แทงยามเนี่ยนะเองที่สุดเลย เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ย มีการคืบคานมาห้องครัว เฮ้ยมันแล้วทำไงอะ ต้องช็อตถึง3 ครั้งเลยเหรอ ทำอะไรไม่ได้เหรอ ถ่ายรูป มาแล้วหนึ่ง นี่ต้องทำยังไงวะ เอา ชิบหายแล้ว เฮ้ยมีเสียงด้วย อย่าบอกนะว่าอยู่จริง อ๋อ นี่ไงช็อตไปอีกรอบ เฮ้ย3คนนี้ดูไม่ค่อยขยับเลยนะพอ โอคายุมาเนี่ย ไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย โอ้โห กูเผลอแป๊บเดียวจ่อหน้าประตูเลย <laughs> มีเสียงจามด้วย <laughs> ขอชาร์จแบตหน่อยนะ สุดยอด เอ้ย แป๊บเดียวยืนอีกแล้ว อะ ลูเซีย เผลอไม่ได้เลยเนี่ยเผลอไม่ได้เลย เผลอปุ๊บขยับปั๊บ เนี่ยแล้วทีเนี้ยก็ไม่มีไฟฟ้าไปช็อตเจ๊3คนข้างหน้าเนี่ยเวรจริงๆมาอีกแล้ว ห้องนี้ช็อตไฟฟ้าไม่ได้ด้วยมันต้องไปช็อตห้องอื่นนะเด็ ตรงกลางนี่เปิดทิ้งไว้ได้เลยได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้กินพลังงานมากเท่าไหร่ นี่คือแบบ มารอกินหรือเปล่า <laughs> ขอชาร์จหน่อยนะ ไปแล้วไปไหน3คนอย่าพึ่งนะจ๊ะ ขอร้องละ ช่วยอยู่กับที่ก่อน แค่นี้ก็ วุ่นวายแล้ว อันนี้ปิดก่อนนะ ห้องนี้ยังอยู่อีก ช็อตไฟฟ้ามาโอ้ย เฮ้ยยังไม่ครบเหรอกี่ครั้งแล้ววะ เอาไปไหนแล้ว <laughs> ไอ้เสียงจามนี่มัน เอาเพื่อนมุดท่ออีกแล้วเพื่อน เอาผัดอีก ต้มผัด มาแล้ว ยายกระต่าย เริ่มคืบคลาน มาที่ห้องข้างๆนั่งไปเลยนะ ต้องเก็บไฟฟ้าไว้ช็อตมันอีกเลยนะ อุ้ย นึกว่าอยู่ นะ ผมจะจ้องคุณไว้ มอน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 หายยังมอน มอนยังอยู่ เอาอีกแล้ว เอ้ย <laughs> ทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ หลอนว่ะ ปิดเลยไม่ต้องเปิดไฟฉายดูด้วย หัวเราะมา มีเสียงหัวเราะไหม <laughs> ข้ารู้เองน่ะมันร้ายเฮ้ยห้องแอร์ลืม ได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่ขยับถ่ายแม่มเลย อย่าเพิ่งไปไหนนั่งอยู่ตรงนั้น จะชาร์จพลัง ดีมาก เป็นเด็กดีมาก โอเคสองคนอยู่ที่เดิมอันนี้ไม่ต้องขยับอยู่อย่างนั้นแหละ เฮ้ยช็อตได้แล้วแต่มันห้องนี้มันช็อตไม่ได้ดิ ต้องรออ่ะ เฮ้ยมาคู่เลยนี่ไงช็อตได้คู่เลยโคตรเท่ แต่ว่าเขายังไม่กลับมันต้องเหลืออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม นึกว่าจะโดนเสียบซะแล้ว เพื่อน กลับไปอยู่ในห้องเถอะเพื่อน โอ้โหซ้ายขวาเลยแล้วมันสองตัวเฮ้ยไปไหนแล้ว ชัดเลย อะเฉย ขอชาร์จหน่อยอายาเมะอย่าเพิ่ง นะ ไปโกะด้วยไปโกะด้วย โอเค โอเคห้องนี้ เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างงี้ <laughs> เอาไปไหนแล้ว อ๋อ อะไรวะเนี่ย ไอ้ตายเหอะ โอ๊ย สถานการณ์มันรุมเร้า โอเคยายนี้กลับไปแล้วเอ้ยมาแน่นอน กลับไปเลย โอเคตรงนี้ปลอดภัย เนี่ยมันต้อง โอ้โหเราต้องเลือกช็อตใครก่อนดีวะเนี่ย <laughs> เอา โคตรจะวุ่นวายเลยวะ เฮ้ยมัน นี่ไง เฮ้ย อ๋อ นั่นน่ะ ไปไหนแล้ว อย่ามา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เฮ้ย ฝั่งไหน ไปไหนแล้ว <laughs> ไม่เอางี้ดิ เฮ้ย มันมาบังนะมองไม่เห็น ไฟฟ้ามาสักทีดีวะแล้วมันไปคู่เลย มีใครมาปะเนี่ย เอาขยุอยู่นี่โอเค เอาตัวกลางหาย โอ้โหมันลายล้อมเนี่ยมันลายล้อมเนี่ย กลับไปเลย เอ้ย เจ๊ ขยันทำจริงกับข้าวเนี่ย โอเค ปลอดภัย ไม่ใช่มึงมาพร้อมกันสองคนแล้วมึงงัดประตูเข้ามาได้นะไม่เอานะ มันจะเกินไปนะ <laughs> เฮ้ย มาพร้อมกันอย่างงี้ โอ้โห มันจะทารุณกรรมเกินไปแล้ว เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกดผิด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  ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ <laughs> มาอีกแล้วเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยคนตัวนี้ ตีห้ายังตีห้ายัง มีใครหายไป โอเคอยู่สองคนเย้ย นึกว่าจะโดนเสียบซะแล้วเอ้ยทำไม โอ้โห ถึงว่าสิ อยู่ๆแท็บเล็ตก็ร่วง เจ๊หายไปไหนกันแล้วเนี่ยหายไปไหนกันแล้วเนี่ย เอ้ย โดนแทง ทำไมคืนที่สี่มันข้ามขั้นอะไรกันนี้มันกดมั่วไปหมดเลยงงมากๆเลยเชียว โอเค ก็สนุกสนานกันไป ถือว่าท้าทายดีเหมือนกันนะในเกมเนี้ย สำหรับใครที่ ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะมีต่อแน่นอนต้องเล่นให้จบ5คืนให้ได้ <laughs> ไอ้เกมบ้าเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า อย่าลืมนะ ใช้สมองในการควบคุมเกมย้ายเกมมาควบคุมสมองเราแล้วก็ เล่นเกมด้วยความสนุกทุกคนครับเย้